จั๊บครัวกันเองสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ สวัสดีตอนสายวันพฤหัสบดีที่ 14 กรกฎาคม 2565 นะครับ วันแรม1ค่ำเดือน 8 วันนี้ผมมีโอกาสได้มาทำบุญงานวันเข้าพรรษานะครับ ที่วัดพระยาธรรม ตำบลกบิน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี บรรยากาศที่วัดนะครับ ตอนนี้คนเยอะมากๆเลย มาทำบุญงานวันเข้าพรรษานะครับ แล้วก็มากราบไหว้ขอพร องค์หลวงพ่อโสธร ที่ทางวัดได้จัดสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็มีรูปเหมือนขององค์หลวงพ่อพุก หลวงพ่อหุ่น หลวงพ่อทานะครับ ติดตามรับชมบรรยากาศนะครับ งานบุญวันเข้าพรรษาที่วัดพระยาธรรมในวันนี้พร้อมกันเลยนะครับผม
วันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันนี้จะเป็นวัน เข้าพรรษา นะครับพระคุณเจ้าก็มีโอกาสมาภาวนาตัว จะเอาที่ท่านบอกทางบุญกัน แล้วก็มาช่วยใช้ อธิษฐานใช้ปัจจัยที่ อธิษฐานเป็นค่าน้ำค่าไฟช่วยหลวงพ่อ พระป่าต้นนี้เป็นพระป่าครอบครัวหรือไปครอบครัวละไม้โมทสาธุกัน สาธุโชคดีกันสาธุครอบครัวเราหนึ่งครอบครัวหนึ่งเป็นร้อยครอบครัวนะ อธิษฐานจิตอธิษฐานใจใส่ไปนะครับสาธุ
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิตันโทปนังกพุทธทังวิพุทธังมหิทิงอุเตนะเถระพุทธเกนะธมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิชเกนะ
ใครที่เดินต่อไปที่เป็นเรื่องของทาน นะครับเชิญเลยครับ ตรงไหนก็ได้นะครับตรงไหนก็ได้นะครับ
วารทั้งหลายเหล่านี้โดยมาตั้งไว้ณที่นี้มิได้มีบุคลิกจำเพาะเจาะจง โดยเจตนาความมุ่งหมายของท่านทั้งหลาย ก็เพื่อใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้บุพการีบุคคลผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น ขอเจตนาความตั้งใจของท่านทั้งหลายจงได้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ ซึ่งบัดนี้อาตมาภาพได้สมมติตนเป็นวัตถุเทศ เพื่อจะได้จำแนกแจกของสงฆ์องค์ละส่วนส่วนที่หนึ่งบูชาคุณพระพุทธได้แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนที่สองก็ถวายแด่พระสงฆ์มีสี่คู่แปดจำพวก ส่วนที่สามถวายสมมติสงฆ์ ที่เหลือก็เป็นประโยชน์ศาสนทานโดยทั่วไป หากแม้ว่าพระคุณเจ้ารูปใดเห็นว่าไม่สมควรจงได้ทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วจงได้อนุโมทนา
สาธุ
สาธุขึ้นในพร้อมกันณกาลบัดนี้ด้วยเถิดสาธุปฏิสังขายโย
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับ บุญกุศลอันใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยกุศลนะครับที่เพื่อนๆพี่ๆได้กระทำดีแล้วได้ปรารถนาดีแล้ว ขอบุญกุศลนั้นจงสำเร็จแก่ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ